ยินดีต้อนรับสู่ STEEL FRONT ที่ซึ่งความล้ำหน้าแห่งเทคโนโลยีทางทหารถูกยกระดับสู่มาตรฐานแห่งความหรูหรา ความแข็งแกร่งความสง่างามและความแม่นยำถูกรวมเข้าไว้ในหนึ่งเดียวที่นี่ วันนี้เราจะพาทุกสายตาเข้าสู่การเปิดตัวของยานรบที่ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือผลงานศิลป์ที่พร้อมรบ T-64A รุ่นปี 2026 สีเขียวมะกอกเงางามที่เปล่งประกายอยู่กลางโชว์รูมแห่งแสงและความสะท้อน โครงสร้างของ T-64A ใหม่ถูกออกแบบขึ้นอย่างล้ำยุครูปทรงใหญ่มุมกรอบเฉียงลายเส้นเรียบคมเฉียบทุกด้านสะท้อนภาพของอำนาจแบบรัสเซียเต็มรูปแบบ ด้านข้างตัวถังถูกตกแต่งด้วยโลโก้ IS-3 ขนาดใหญ่เคลือบด้วยสีเงาเฉพาะทางที่สะท้อนแสงได้ทุกองศา พื้นผิวถูกขัดเงาจนส่องประกายบนพื้นขาวสะอาดของโชว์รูม ที่นี่ทุกมิลลิเมตรของเหล็กถูกสื่อสารด้วยความตั้งใจ สีเขียวมะกอกแบบ Army Shiny ไม่ได้เพียงแค่บ่งบอกถึงตัวตนทางการทหาร แต่ยังแสดงถึงความมั่นคงสงบนิ่งและความเยือกเย็นราวกับการเตรียมพร้อมต่อทุกสถานการณ์ ขณะที่แสงจากไฟเลดบนเพดานตกกระทบลงบนตัวรถเงาของมันทอดยาวสู่พื้นราวกับกำลังบรรเลงบทเพลงของอำนาจในสนามรบ ด้านหลังของตัวรถถังถูกปรับปรุงใหม่ให้มีเส้นสายที่เฉียบคมพร้อมกับท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ที่ได้รับการปรับดีไซน์ให้สอดคล้องกับหลักพลศาสตร์ ช่องระบายไอเสียออกแบบให้แคบลงแต่ทรงพลังมากขึ้น พร้อมแผ่นป้าย รัสเซีย ที่ฝังลงบนแผ่นเหล็กสะท้อนแสงเผยให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งชาติที่ฝังลึกอยู่ในทุกองคาพยพของเครื่องจักรสงครามคันนี้ พื้นช่วงล่างของ T-64A 2026 ต่ำจนเกือบจะสัมผัสกับพื้นโชว์รูม มันสื่อถึงศูนย์ถ่วงที่เสถียรและความสามารถในการทรงตัวระดับสูง แม้ในพื้นที่ขรุขระที่สุดโชว์ความมั่นคงและความแน่นหนาในทุกจังหวะขององค์การเคลื่อนไหว อาวุธที่ติดตั้งบนตัวรถถังได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งหมด ป้อมปืนหลักได้รับระบบเล็งเป้าแบบ AI ที่สามารถล็อกเป้าหมายเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงในสภาวะแสงน้อย มีระบบควบคุมการยิงแบบมัลติฟังก์ชัน และสามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนได้แบบเรียลไทม์ บริเวณเกราะป้องกันรอบตัวถังถูกเพิ่มความหนาและเคลือบด้วยสารลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรด เพื่อลดโอกาสถูกล็อกเป้าโดยขีปนาวุธนำวิถี ตัวเซ็นเซอร์รอบคันยังสามารถตรวจจับแรงสั่นสะเทือน เสียงและคลื่นความถี่ของศัตรูในรัศมีหลายกิโลเมตร ด้านในของห้องควบคุมออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมจอ HUD แบบโค้งครอบคลุมมุมมอง 180 องศาเบาะนั่งใช้วัสดุกันแรงกระแทกระดับสูงจากอุตสาหกรรมอวกาศ พร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัสทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ่มแบบดั้งเดิมอีกต่อไป โชว์รูมแห่งนี้ถูกตกแต่งด้วยแสงที่ออกแบบเฉพาะให้ขับเส้นสายของ T-64A 2026 ให้ยิ่งดุดันและเฉียบคมความเงางามของสีโอลีฟที่เคลือบอย่างพิถีพิถันสะท้อนกับพื้นขาวอย่างสมบูรณ์แบบ เส้นสายของเกราะยิ่งชัดขึ้นทุกครั้งที่กล้องเคลื่อนไหว เมื่อมองใกล้เข้าไปที่เกราะด้านข้าง คุณจะเห็นลวดลายของพื้นผิวที่ถูกยิงเลเซอร์เป็นสัญลักษณ์การปลดปล่อย เปรียบเสมือนเกราะที่ถูกเสริมด้วยความศรัทธาในเทคโนโลยี มันคือสัญลักษณ์ของพลังที่ไม่ใช่แค่ทางกายภาพ แต่ยังเป็นจิตวิญญาณของชาติ หากท่านยืนอยู่ต่อหน้ารถถังคันนี้ ความรู้สึกแรกที่ท่านจะสัมผัสคือความน่าเกรงขาม ตามมาด้วยความประณีตของงานออกแบบและวิศวกรรมเบื้องหลัง ทุกซอกมุมถูกเกลาให้สอดคล้องกันด้วยความตั้งใจ เป็นความสมบูรณ์แบบทางการทหารที่แท้จริง และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ STEEL FRONT ภูมิใจนำเสนอเราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมความสมบูรณ์แบบของ T-64A รุ่นปี 2026 ในวันนี้